สี่ท่าบริหารแก้ปัญหาหลังค่อมและคอยื่นนะคะทำให้เสียบุคลิกภาพ วันนี้เรามาอกตั้ง หลังตึง แล้วก็คอตรงกันค่ะ ด้วยสี่ท่านี้ง่ายๆนะคะ ลองดูค่ะ ท่าที่ 1 ชูแขนเป็นรูปตัว Y นะคะ แล้วบีบสะบัก ทำ 30 วินาทีนะคะ ก็จะเกร็งกล้ามเนื้อ ท่าที่ 2 W ค่ะ ทำ 30 วินาทีเช่นกัน เราจะรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ท่าที่ 3 ตัว T กางแขนขนานพื้น แล้วบีบสะบักค่ะ 30 วินาที ท่าที่ 4 ตัว L ค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ จะรู้สึกดีมากๆหลังทำเสร็จนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายๆนะคะ ก็จะลดปัญหาการที่กระดูกต้นคอเสื่อมด้วยนะคะ เพราะว่ากระดูกต้นคอเราเนี่ยเป็นข้อเล็กๆมากนะคะ แล้วน้ำหนักหัวเราถ้าหากว่าตั้งตรงจะน้ำหนัก 5 กิโลกรัมก็จะรับน้ำหนักแค่ 5 กิโล แต่ถ้าเราก้มหน้าเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราก้มหน้า 15 องศาเนี่ย น้ำหนักของหัวเราเนี่ยจะเทียบเท่าประมาณ 12 กิโล ถ้าก้มมากนะคะ ถึง 60 องศานะคะ น้ำหนักก็จะรับน้ำหนักถึง 27 กิโลเลยนะคะ ก็ไม่แปลกค่ะที่คนยุคนี้กระดูกต้นคอเสื่อม เพราะฉะนั้นเราต้องนะคะปรับพฤติกรรม โดยการไม่ก้มหน้าเยอะในการเล่นมือถือนะคะ แล้วก็หมั่นบริหารท่าที่เมื่อกี้เครือแนะนำไปนะคะ ลองดูค่ะ